ตั้งกว้างเลยมันนะ ไม่ได้เลย แล้วพอตรงนี้เป็นทางเลย ต้องเลยละสามล้าน ตั้งกว้างเลยมันนะ เลย ไม่ได้เลย แล้วพอตรงนี้เป็นทางเลย ต้องเลยละสามล้าน
เออเราได้ก็ลุกเลยลุกนะ
เส้นเดียวเส้นนี้เส้นเดียว ยังไม่เลย
แต่เดี๋ยวก็แจ้งมาแต่เดี๋ยวแจ้งจำมาเลยแต่เดี๋ยว แล้วตัวจำมาแล้ว
อ๋อน่ะพูดตัว
ดีว่าแล้วเดี๋ยวว่าไม่ลง
พี่ลบช่วยเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนนิดหนึ่งว่ามันมายังไงแล้วก็เวลาไหนครับ
อ่าครับเมื่อคืน ตอนประมาณสักตีห้ากว่า
ห้าโมงห้าโมง
ห้าโมงใกล้รุ่งอะ
ครับครับ
ใกล้รุ่งตีห้าฝ่าๆแล้วก็นั่งกินกาแฟอยู่ มันเหียบ
บรรยากาศเงียบ
ไม่มีลมอะไรเลย
ครับ
นั่งอยู่ประมาณสักสิบนาทีได้ แล้วก็มาเลยลมบือเลยแล้วก็พัด
เออ
ทีเดียวหลังคาไปหมด
มันช่วงนั้นสักกี่นาทีได้ที่พัดมาแรงที่มาแรง
สักห้านาทีได้
ห้านาที
อ่า
ครับไอเราก็เป็นโรงเรือน ของวัวขุนเนี่ยค่าเสียหายเนี่ยประมาณเข้าเข้าแล้วเท่าไหร่
ก็ประมาณก็ล้านกว่าๆนะ
ล้านกว่า
ครับ
ครับแล้วมีวัวขุนนี่ประมาณสักกี่ตัวตอนนี้
มีวัวขุนอยู่สามสิบกว่าตัวแล้วก็แม่วัวก็แปดสิบกว่าตัว
อ๋อครับ เอ่อ อันนี้เป็นเป็นกลุ่ม
กลุ่มโคแสงจันทร์อ่ากลุ่มวิสาหกิจ
กลุ่มหรือว่า กลุ่มแสงจันทร์นะเป็นเป็นเป็นวิสาหกิจชุมชนครับ
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มโคแสงจันทร์
เอ่อสมาชิกกี่คนได้
สมาชิก สามสิบสี่คน
ครับสี่คนนะ เอ่อแล้วอยากจะให้ ทางราชการช่วยเหลือยังไงบ้างแบบนี้
ก็อยากให้ช่วยดูแล อะไรที่เสียหายเสียหายถ้าได้ช่วย มาบ้างก็ยังดีนะทางกลุ่มก็ได้สบายใจ เผื่อมีโอกาสได้ช่วยนะถ้าเขาไม่ช่วยก็เรื่องของเขาแต่ว่าเราอยากให้ช่วยดีกว่าถ้าได้ช่วยได้
ช่วยช่วยเล่าภาพรวมที่พายุเข้าเมื่อตอน ใกล้รุ่งหน่อยครับว่าสภาพ อะไรเสียหายขนาดไหนครับ
ครับเออก็ต้องหวัดดีทุกคนเลยนะครับ ผมเองก็รู้สึกเสียใจแทนพี่น้องหมู่ที่หนึ่งนะส่วนใหญ่ก็ถามถามมาลงพื้นที่เมื่อกี้ก็ ส่วนใหญ่ก็ลงหมู่ที่หนึ่งบ้านหัวยางนะครับของตำบลวัดจันทร์เป็นส่วนใหญ่ ผมคิดว่าบ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านก็ หลายหลังนะครับสิบกว่าหลังนะครับที่เสียหายโดยยับเยินหลังคาหายหมด คงจะยกทั้งแผงก็มีนะครับ แล้วก็ ที่นี่ผมในนามสมาชิกของกลุ่มโคแสงจันทร์วิสาหกิจชุมชนของเรานะครับกำลังดำเนินการอยู่ ผมเองในนามสมาชิกก็เฉพาะที่นี่ก็ คงเสียหายประมาณล้านกว่าอยู่แล้วนะครับ เป็นเป็นคอกรวมเป็นเป็นศูนย์รวมของกลุ่มโคแสงจันทร์ซึ่งกำลังขับเคลื่อนกันอยู่พอดี แต่สภาพรวมจริงๆเสียหายถ้าคิดเป็นงบประมาณผมคิดว่าไม่ต่ำกว่าสามล้านบาทนะครับ
ภาพรวมทั้งหมด
ครับผม พี่น้องประชาชนก็เสียหายเยอะๆนะเสียหายมากมาก
เอ่อบางหลังนี่ทั้งทั้งหลังเลยใช่ไหม
หลายหลัง หลังคาทั้งหลังก็มีนะครับทั้งหลังก็มีครับ คงจะขอความร่วมมือจากหน่วยงานหน่อยนะฮะที่เกี่ยวข้องนะครับ มาช่วยเหลือกันอย่างจริงจังนะครับ